หน่วยดอกไม้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยดอกไม้ค่ะ เรื่องส่วนประกอบของดอกไม้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะ คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองดอกไม้ เมืองนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าดอกไม้นานาพันธุ์ มีทั้งดอกจำปา ดอกจำปี ดอกกล้วยไม้ ดอกมะลิ ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ ดอกบัว ดอกเฟื่องฟ้า เป็นต้น เมืองนี้จึงมีกลิ่นหอมอยู่ตลอดเวลา และทุกๆปี ดอกไม้เหล่านี้ก็จะจัดการประกวดเทพีดอกไม้ที่สวยที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นงานประจำปีของหมู่บ้าน เหล่าดอกไม้ให้ความสนใจกับการประกวดในครั้งนี้มาก เพราะถ้าใครชนะก็จะได้มงกุฎทองคำเป็นรางวัล บรรดาดอกไม้จึงส่งตัวแทนดอกไม้เข้าประกวด และให้ดอกไม้เดินโชว์ตัว และบรรยายสรรพคุณของตัวเอง เช่น ดอกบัวมีประโยชน์มากมายสารพัด ใช้ไหว้พระ บูชาพระ ฝักบัวก็ใช้กินได้ และเป็นดอกไม้มงคล ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม มีสีขาวบริสุทธิ์ เป็นตัวแทนดอกไม้ในวันแม่ การประกวดดอกไม้ คณะกรรมการก็ตัดสินใจให้ดอกกุหลาบเป็นผู้ชนะเลิศ และได้มงกุฎทองคำเป็นรางวัล ดอกกุหลาบดีใจมากที่ได้รับตำแหน่งนี้ เพราะดอกกุหลาบมีกลิ่นหอม มีกลีบดอกที่มีสีสดสวยหลายสี เช่น สีแดง สีชมพู สีเหลือง สีขาว มีประโยชน์ นำไปทำน้ำหอมได้ด้วย ชื่อเสียงดังไปทั่วโลก ต่อมาชาวดอกไม้เกิดโรคร้ายระบาด ทำให้ดอกกุหลาบไม่มีกลิ่นหอม ทำให้เป็นที่วิตกของดอกไม้ จึงพยายามหาหนทางแก้ไข โดยดอกไม้ทุกชนิด ร่วมกันคิดไม่เห็นแก่ตัว จนกระทั่งดอกกุหลาบมีกลิ่นหอมเหมือนดังเดิม ตั้งแต่นั้นต่อมา ดอกไม้ทุกดอกร่วมกันดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่เห็นแก่ตัว จึงทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามารู้จักส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้คือ หนึ่ง กลีบดอก สอง กลีบเลี้ยง สาม ใบ สี่ ก้านของดอกไม้ค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ดอกไม้ใดคือดอกบานไม่รู้โรยคู่กับดอกลีลาวดี หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่สอง ดอกไม้คู่ใดคือดอกรักคู่กับดอกปีบ หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้ององู ข้อที่สาม ดอกไม้คู่ใดคือดอกแก้วคู่กับดอกเข็ม หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้ององู ข้อที่สี่ ดอกไม้คู่ใดคือดอกหน้าวัวคู่กับดอกบัว หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่ห้า ดอกไม้คู่ใดก็คือดอกบานเย็นคู่กับดอกชงโค หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่หก ดอกไม้คู่ใดคือดอกทานตะวันคู่กับดอกดาวเรือง หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่เจ็ด ดอกไม้คู่ใดคือดอกกล้วยไม้คู่กับดอกกุหลาบสีเหลือง หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ ข้อที่แปด ดอกไม้คู่ใดคือดอกมะลิคู่กับดอกบัว หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อขอไข่ ข้อที่เก้า ดอกไม้คู่ใดคือดอกอัญชันคู่กับดอกพุทธรักษา หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้อกอไก่ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบ ดอกไม้คู่ใดคือดอกดาหลาคู่กับดอกหน้าวัว หมดเวลานะครับ เฉลยคือข้ององู
เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เกมที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ ส่วนประกอบของดอกไม้คือ หนึ่ง กลีบดอก สอง กลีบเลี้ยง สาม ใบ สี่ ก้านของดอกไม้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรออกจากบ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ